สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องเรนโบว์ลีก นะครับ เอ่อ จริงๆผมว่าจะเปิดสักหนึ่งร้อยกล่อง แต่ทีนี้ ไม่ค่อยว่างเก็บนะครับ เล่นเกมอื่นซะมากกว่า ก็ ก็เลยจะเปิดแค่ห้าสิบห้ากล่อง นะครับ ของในกล่องนะครับผมก็ มี ตามนี้นะครับ อืม อ่า ที่ผมอยากจะได้ก็คือ มงกุฎแห่งความตายนะครับ แล้วก็เป็นเก้าอี้สีน้ำเงิน เออ นั่นแหละ นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดเลยละกันนะครับ เอาไปห้ากล่องก่อน ตึง ก็ได้มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไมค์เหรอ ไมค์หูฟังครับ แล้วก็กล่องเจมหนึ่งอัน เปิดทีละห้าแล้วกันนะครับ วันนี้ วันนี้กล่องน้อย เออ ได้มาเป็นหัว เออ หมวก ยินยางนะครับ แต่ก็มีแล้ว โอ้ มีรองเท้า ของนักเรียนชายที่ยังไม่มี ต้อง อ่า คีย์บอร์ด แล้วก็กล่องเจม โอเค อืม ได้เป็นสร้อยข้อมือเชือก ก็มี ก็มีแล้วอยู่ดี ขนมจีบต้นหอม โอเคครับ เหลือสามสิบกล่อง อืม ได้เป็นบูสเตอร์ ปีกแดง โอเค เอ่อ เขียวครับ เขียว ยี่สิบกล่องครับ มงเอาความตายออกเถอะ อืม เป็นชุดนักเรียนหญิงนะครับ โอเค เอ้า เก้าอี้มาแล้วครับ ใช้ได้ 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 อีกห้าครับ โอ้ ครั้งสุดท้าย ตึ้ง โอเค มงไม่ออกนะครับ นี่ เก้าอี้น้ำเงิน ทีนี้ผมก็เหลือเก้าอี้สีเขียว ก็โอ้ โอ้ งั้นเปิดเล่นเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ เปิดไป อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีสูตร มันมีสูตรเปิดหรือไม่นะครับ ผมก็เปิดไปเลย ตามนั้นแหละ โอเคหมดแล้ว ก็เหมือนว่ามันต้องไปให้ถึงขั้น ขั้นสิบเหรอ เห็นเพื่อนผมบอกมานะครับ ว่าให้ไปถึงขั้นสิบมันถึงจะได้เก้าอี้สีเขียว นะครับ พอได้เก้าอี้สีเขียวเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เอามาแลก ตรงนี้นี่ ก็เป็นเก้าอี้คิมสันหลอด เก้าอี้สีแดงครับ โอเคครับผมก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว นี่เปิดกล่องเจิม ออกเยอะมากเลยอัญมณีสีม่วง แต่ว่าไม่ออก F ไม่ออก F เลยสักอัน แย่จริงเลยดวง โอเคครับผม อย่างน้อยก็ อ่ะ เนี่ยมี เขียวมาแล้วก็เก้าอี้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคครับ ไปแล้วครับ